ไม่ได้ลุ้นแล้วหนูได้ดีออไปแล้วค่ะคนละชิ้น
โอเคก็ขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยครับ อยู่ผม
เนี่ยที่เหลือได้หมดแล้ว
Hexet SBK Gamer เรียกผม Hexet ก็ได้ โอเค วันนี้
โอเคนะคะ
เราจะมาเล่น Blox Fruits EP
ทุกคน เอาเป็นว่า
3 ตามที่คุณโอมขอนะครับทุกคน
คือ เท้าต้องขอโทษด้วย อันเนี้ยที่เท้าเตรียมมาเนี่ย
โอเค จะมาเล่น Blox Fruits EP 3ตามคำขอของคุณโอมจาก
คือไม่ได้เตรียมมาจับฉลากนะเท้าอ่ะเตรียมมาสัมมนาคุณสำหรับลูกบ้านคนไหนที่เขา
ช่อง FGB Gamer
ไม่ได้ลุ้นนะคะ คนไหนที่เขาแบบว่าเคยลงแล้วก็ไม่ได้ลงอีกเราก็สอดดีปีใหม่ถือว่าเป็นสินน้ำใจเนาะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลย เพราะผมเองก็ไม่ได้อัด Blox Fruits เหมือนกัน ไม่ได้ฟาร์มด้วยซ้ำ คือมัน
เอาเป็นว่าเป็นวันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ยังมีทองอีกหนึ่งเส้นอันนี้ของเลดี้ไปแล้วหนึ่งเส้นนะคะพรุ่งนี้หลายชื่อเลยที่ต้องลุ้นนะคะ
ยาก ฟาร์มยากมาก ตาม คำขอของคุณโอมเนี่ยนะครับ มา
แล้วก็เท้าก็จะไป
คุณโอมจะพอใจไหม มาดูกัน
เอาของขวัญมาเพิ่ม เพราะว่าของขวัญไม่พอ
โอ้เดี๋ยว ลืมรับ quest
ต้องให้ทุกคนดูนะคะ
ทุกคนผมลืมรับ quest
ทุกคนคือของอ่ะมันเยอะจริงๆคือเยอะมากเนี่ยน้องแบบนั่งช่วยกันแบบว่ากองท่วมหัว ท่วมหัวเด็กน้อยไปแล้วไม่ใช่ท่วมหัวคนใหญ่นะท่วมหัวเด็กแต่ว่าเป็นกองคือเยอะมาก
โอเค มา มันหายไปไหนแล้ว
เดี๋ยวเท้าจะไล่บอกนะคะแต่คนน่ะได้เยอะมากแต่มีตกหล่นเนี่ยมีอยู่ไม่เยอะนะคะ
โจรสลัด มัน หายไปไหน
ใช่
ผมก็มีผลสายโลเกียข้างๆมันตีผมเข้า
นั่นมีคน เลยเนี่ย พี่ฝนมินิมาร์ทมินิมาร์ทได้ไปแล้วเนาะแต่ว่า
ใครงงบ้าง สำหรับใครที่ไม่งงก็บอกด้วย
รอเป็นพรุ่งนี้แล้วกันเนาะถ้างั้นอ่ะหนูได้อะไรพี่ลี่ได้กล่องสุ่มนะใช่ไหม
เพราะผมค่อนข้างงงเลย และเลือดผมค่อนข้างน้อย
ลี่ได้กล่องสุ่ม
มากกว่า
จากพรุ่งนี้แป้งอ่ะยังไม่ได้
พลัง มากกว่าสตามิน่า
แป้งยังไม่ได้ พรุ่งนี้ไม่ได้นะคะ
นี่ เจอดาบฟัน โอ้
มีแป้งยังไม่ได้
ผลแมกมาตีไกลมาก
พี่ก้อยป่าขนุนก็ยังไม่ได้
แลกมาจากความตีไกลนั่นคือ ความฟาร์มยาก ยากสุดๆเลย เพิ่งเวลได้27
ไม่ได้แล้ว ทองไปเลยจ้ะ
แมกมาคอลัม อยากได้
เอาเป็นว่าเป็นวันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ 2 ทุ่มตรงเราเจอกันที่เดิมนะทุกคนมีทองอีกหนึ่งวงแล้วรู้สึกว่ารายชื่อมันเหลือน้อยลงไง
ชัว ตูม แมกมาคอ เฮ้อ
คือรายชื่อมันเหลือน้อยลงที่มีทองหนึ่งวงอะ
อ๋อ
พรุ่งนี้ทุกคนนอนของขวัญเราเลยจ้า
มาดิ ไม่ได้เลย
โอเค
ตังก็มีอยู่ 6,000
ก็สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากลูกบ้าน
6,000 เป๊ะๆเลย เฮ้ยผลพระ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเมย์จะไปแจ้งในไลน์เรามาเจอกันที่นี่เวลาเดิมนะคะกับอีกประมาณ10
มีคนมีผลพระ เฮ้ยคนใช้ผลพระ
กว่าคนและก็ทองอีกหนึ่งวง
ดีนะไม่ใช่ผลพระตื่น เบคอนใช้ผลพระ นั่นไง
จริงๆ
ไม่ใช่ผลพระตื่น
ปีหน้าจะแจกสัก 5วงนะเอาตรงๆ
ถ้าผลพระตื่นมันโคตรมาไททันเลย
โอเคพี่น้ำฝนพรุ่งนี้เจอกัน
มา
ค่ะ
ผมมีกระดูกเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเขาไปแจ้งที่บ้านเรานะ
ไอเด็กมีผลพระนั่นมันจะโหดมากเกินไปแล้ว
ไลฟ์
โอเค มา
มาคือ
ฮึบ นั่นแหละ ปึ๊บ
ไปไหนกันหมดเนี่ย ไม่นั่นกูไม่เผาข้าวหลาม
เออ
นี่กูดิ
สวยเลย
จ้อไม่ตาย จะฟาร์มผลแมกมาเนี่ย มันดีมาก อยากได้ผลใหม่ที่ฟาร์มง่ายกว่าแมกมา ก็คงไม่ได้อ้อกล่องเพชร กล่องที่ทุกคนอัดรอคอยนะครับทุกคน
โอ้ พี่แต้ว
เย้ 2,000 โคตรเยอะเลย มันเป็นจำนวนที่เยอะมากเลยตังค์ 2,000 เนี่ย
ก่อน
ถ้าเป็นแสนเป็นล้านโอ้โหโคตรดี
เจอแล้วค่ะ อืม
ฟันชิงชิงไม่เข้าเลย
ก็ไม่เป็นแบบว่า มีใครจะได้เรื่องมีราว
อยากได้ผลแสงผลแสงมันฟาร์มง่ายดี ชอบมันดีกว่าผลแมกมา ผลแมกมาอะไรฟาร์มยากยาก ผลประตูฟาร์มยากกว่านี้ จะให้ผลมังกรไม่เอา ฟาร์มยากมาก จะตาย แมกมา เวลแค่28อ๋อโอเคเลย ชัว ใช้พลังโคตรโหดเข้าไป หยุดมันไว้ โอ้ ปล่อยเขาให้ ลม ผลสปริงน่าจะดี เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เฮ้ยมีคน ดาบอะไรเนี่ย ดาบมันเติมเกมเหรอเฮ้ยมันมีฮาคิด้วย ลืมว่ามันดาบอะไรละ ดู โคตรเถื่อนเลยผลพระเนี่ย
อืม
มันเหมือนจะแย่งคิวผมอะ แต่แน่นอนผมได้คิว มันไม่ได้หรอก ยุงกัดขา จะตาย ตายเพราะยุงกัดขาเนี่ย นั่นผลอะไรผลดาร์กเหรอ ใช่ผลดาร์กไหม โอเค แม่งมาฟิก อย่าไอ้พระ โอ้ผลของมันก็ไม่ต่างจากของผมเลย อย่ามาแย่งคนอื่นฟาร์ม เอ้ยนี่จะชั่วไปไหน ชอบมาแย่งคนอื่นฟาร์ม โอ้ยทำไมผลนี้ไม่ใช่สายโลเกียเนี่ย มันก็สายโลเกียนะทำไมผม อย่าบอกว่า มันไม่ใช่สายโลเกียนะ ไม่ใช่สายมาก ผลที่ผมได้มันคืออะไรกันเนี่ย เริ่มแปลกใจ อย่าดิ วันช็อตไม่มิด มือดาบเหมือนกันนะ มือดาบเหมือนกันวะเอื้อ ผมโจมตีระยะไกลมันไม่ได้ ก็คือมันไม่ใช่ผลใส่โลเกีย โอ้ หาจังหวะหาจังหวะ ไม่ใช่จังหวะนี้
บ๊อบบี้ครับ บ๊อบบี้ครับ
นี่แหละจังหวะนี้แหละครับทุกคน
ได้เกมเหรอ
ใช่โอเค ใช่เลยจังหวะนี้เลย พากันแย่งกันฟาร์ม รอจังหวะ มา รอ รอจังหวะรอจังหวะ จังหวะนี้เรียบร้อย ผมได้คิวมาไม่ได้นะ น่าเบื่อจังเลย แบบนี้ฟาร์มยากมากเลย พอผลใส่โลเกียมันใช้ไม่ได้ ฟาร์มอย่างยากก็ดูดิโจรสลัดตีอย่างแรงแถมตอนมาตีผมขยับไม่ได้ด้วย โคตรแปลก ลอจิกมันนี่โคตรห่วยเลย ไม่แย่งที่ฟาร์มคนอื่นเลยไปฆ่าบ๊อบบี้เลย แต่ว่าบ๊อบบี้ โคตรโหด ทีเดียวผมตายเลยมันตีเนี่ย ตอนนี้ นี่น่าจะเป็นจังหวะที่โคตรโหดอย่างแล้ว เห็นไหม มันก็แย่งฟาร์มอยู่ได้ ผมเบื่อคนนี้มากที่สุดละ เบื่อมากเลยเนี่ย แย่งคนอื่นฟาร์มอยู่ได้ ก็ดูมันก็ไม่ดูเลยว่าคนอื่นเขาก็มี quest เหมือนกัน ให้เกียรติคนแบบนี้ใน Blox Fruits บ้าง ชอบแย่งฟาร์ม แย่งฟาร์มไปมั่วตัว โคตรน่าเกลียดอะคนแบบนี้ นิสัยไม่น่าเข้าประชาชน Roblox เตรียมลุม จะโดนลุมตายเนี่ย เอาผมจะเอาผมตายเลย
แล้วเสร็จยัง
ฮึบ
ไม่มีอะไรไม่เหรอมันแบบ
มาว่าฟิตนี่แหละ ขอบคุณนะไอ้เลว
เมื่อวานที่ไปดู
จะได้ไม่
โอเค
ส่งไปแล้วบอกเขาจะได้แจ้งในไลน์
อัพ ดีเฟนส์
เออ
มันต้องการอะไรเนี่ย เบื่อจังเลยคนนี้ มันต้องการอะไรเนี่ย ไปละ ไปหากล้อง มาเกาะบากี้มา หาของดี หาของดีจากเกาะบากี้ ต่อไป 200-300 บาทก็ยังเอา เพราะมันก็ดีอึบอึบโอ้ยคัน คันขายุงมันกัด เออนี่บ้านบ๊อบบี้มี บ้านที่บ๊อบบี้อยู่มันมีกล่อง ยังไม่มีใครลอยไปด้วย กล่องทองซะด้วย โคตรคุ้ม เก็บกล่องเรามาสุ่มผล ยิ่งคุ้มเข้าไปใหญ่ ลิชแมนผมไปหาละ เคยไป หามาละ ไอ้นี่นะ มันไม่ไปฟาร์มกับพวกบรูท พวกบูท ไอ้ พวกตัวที่ถือไม้กระบองนั่นนะ ผมอยากได้ผลพระมากเพราะมันดี นั่นแหละขอบใจ ต่างคน ต่างฟาร์มดีกว่าโอเค อ๋อโลเกียมันได้ผลสักที กว่าจะได้ผล รอตั้งนาน คอมแบท คอมแบท เจอคอมแบทรัวๆ ฮ่างงทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย เออมันตกน้ำตาย แล้วก็มาเกิดใหม่ไม่ได้ตายด้วยตกจริงๆ มาผมต่อยแรงมาก แล้วก็แรงโอเค yes ผลแมกมาเวล29แล้ว ถ้า45มันจะได้ใช้สกิลใหม่สักที ดาบของรีวาย เฮ้ยจะว่าไปผมฟาร์มดาบนี้ก็ยังดีนะ ทอนดูสกิลไม่เคยใช้ ฟาร์มยาก มากเลยชีวิตพวกเราเนี่ย ติ๊ง เออนั่นแหละ ใช้สกิลไป ตัดแข้งตัดขารัวๆ ฮึ เย็ดแค่ มือผมมอมหมดละ โอ้โห เวลตั้ง9 ต้องเวล20ก่อน 30เลยอะ ไม่ใช่20ละ แปลกแปลกแปลก เออต่อยต่อยต่อย จะฟาร์มผลมาก ไป เราจังหวะ นี่แหละน่าจะเป็นโอกาสเหมาะต่อยเขาให้
โอเค
ยังนี่แหละ
เอา
ตรงนี้แหละ
ของ
ตุ้ม
เอาของอ่ะขึ้น
ตาย
แล้วก็ป้าก็ป้าน่ะเอาของอ่ะนำมากองก่อนแล้วค่อยเอาขึ้นเสียบล็อก
ตาย ผมจะตาย ความยากมาก
แป๊บนึง
โคตรยากเลย
เก้า
ทุกคน ผลสายโลเกียมันดีมาก
ไอ้ ป้ากอง
นี่แหละตรงนี้เอ้ยยัง
ตรงเนี้ย หนูว่าใครได้อะไรก็บอกหนูว่าไหนที่ประวังก็ใครพูดอะไรหนูก็จะได้นับ
คอมแบท นี่แหละตรงนี้ โอเค ตาย
จะได้ไม่เสียเวลา
ฝั่งนี้นับไปแล้วเนาะ
เออ
เข้าไปทุ่มหน้าเขาให้
ไป
ต่อยไม่เจอมันพอดี
พี่วุฒิตลาด
เฉยเลย
เดี๋ยว
หมัดผมต่อยแรงมาก แต่คอมแบท
พี่วุฒิตลาด
มากมากเลย โทษทีมันไปโดนด้วย มาวันช็อตมัน โอเค ผมลืมโค้ดที่ว่ามีคูณ2 XP
มันทำที่ไหนวะ อืม
รอให้มันโหดก่อน
อะไรวะ
ต้องรอให้มันโหดผมจะ ใช้ คูณ2ไอ้พวกนั้นนะนั่นแหละ
เห็นนั่นแหละ แล้วก็อะไร
รอให้ผมโหดก่อน
อันนี้
ไว้ไอ้ตัวนั้นไม่ได้คิวผมได้คิว
ของลูกเจอ
แต่ผมไม่ได้น่าจะไม่ได้นะ
อืม
ผมเกลียดไอ้คนที่มันชอบมาแย่งคนอื่นฟาร์มเนี่ย
ว่าแต่ตัวเองอ่ะเขาให้ลงตั้งนานแล้วไม่ตรงก็ไม่ใช่ความผิดของเขา
นั่นแหละเกิดอะไรขึ้น
ใครพูดอ่านชื่อมาดิ
นั่น
พี่ปูเป้
มา โอ้ยเนาะ ผมบินหนีก็ได้นะ
พี่วันน้อย
เกลียดบิน
อันนี้สก๊อต
ต้อง อยากสุ่มผลก็อยากแต่
มาดามก้อย
ที่ไม่ได้นั่นคือ ตังไม่พอสุ่มผล จะสุ่มไปไหนแล้ว เอา
อืม
สก๊อตพี่โบวี่
ถึงว่าหายไปไหน
อืม
โดนแต่ต่อคอให้ทีแทบตาย
สก๊อตพี่แหวนออมสิน
หรือว่าเลือดผมต้องไปพร้อมๆกับ พลังนะ ถึงผลใส่โลเกียมันจะทำงาน ผมก็ไม่รู้นะ ที่รู้ผมเป็นเบคอนตัวดำเมี่ยมเลย
กล่องสุ่มพี่เจ๊
ดำเป็นตอตะโกไปเลย เอ้ย ลืมล็อก quest นี่ quest นี้น่าจะเป็น quest สุดท้ายแล้วเพราะมันฟาร์มยาก
คานาโนพิทัศน์
ฟาร์มยากมาก แค่ตรงนี้มันยังไม่ตายเลยเนี่ย
อันนี้
ชิว
พี่อิ๋วบ้านไร่
ไม่ตาย โดน skill ดาบนี้โคตรอ่อนแอเลย โอเคผลแมกมาเวล30ละ ฟาร์มอีก
L Y S
15เวล โคตรยากในการฟาร์มเลย
S
Y V
L E อะไรของเธอวะ
มา
Y S L
เปิดมาก็ได้คิวแล้ว ว่าข้ามไว้ก็เป็น quest โคตรโหด ฉลาด super IQ
3 10
30อ่ะ
จำยังคะ
จะต้อง ล็อกจังหวะ
พี่เต้รอพอ
พี่เต้โลวา
เนี่ยจังหวะ โอเค1 2 3
Channel C อ่านให้หน่อยดิ
ล็อกจังหวะรัวๆเลย
A
CHANEL.
N E L
เอาไปผิดทาง จะเล็งไว้ดีๆก็ไปผิดทาง บ้าจัง
อืม
เอาได้ไหนก็รู้ว่าผมอยู่ไหน
กล่องสุ่มพระแดงแตงโม
เจอชนเขาให้
แดง
โดน
สอง
อย่า
กล่องสุ่มพี่ฝ้าย
โอเค quest นี้เป็น quest สุดท้ายแล้ว ถ้าผมทำเสร็จก็จะปิดคลิป เพราะเวลามันน้อยมาก อึ๊บ50เจอไป
สาม
กล่องสามแดนพี่อ้อม
ฟาร์ม Blox Fruits จัดให้ตามคำขอของคุณโอม พื้นที่จะพอเล่นไหมเนี่ย
กล่องสุ่มพี่จ๋าเอ็ม
อัดมาหลาย นาทีแล้ว งั้นก็ มาดูกัน เข้าตบตบตบ ระหว่างรอ skill ขึ้น ถ้าผมโดนขนาดนี้แล้วไม่มีผลใส่โลเกมตายไปแล้ว
สามารถของพี่เทพรายงาน
ตุ้ม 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 โทษ ขอโทษตีต้นไม้แต่มันโดน โอเคเดี๋ยวไปดูก่อน อ๋อกล่องเพชรเกิด
อืมขอพูดก่อนนะ
ยิ่งกว่าคนแสงตื่นเฮ้ยไม่ใช่
อันนี้ชาแนลคู่อะไร
ผลพัด ผมอยากได้ผลพัดตื่นอะ
อืม
เดี๋ยวดูก่อน มาแล้ว
ทองอีทองมึงไม่ถึง
ชอบชอบชอบ
ไม่
ยิ่งมายิ่งดีเดี๋ยวกลับเดี๋ยวไปบ้าน
ชาแนลเป็นไงวะ C
บ๊อบบี้ก่อน
CHANEL
A อะไรนะ
นี่
NEL
แถวเนี้ยเอาหน่อยขึ้นไป เจอ อ๋อได้เยอะอยู่ ถือเยอะเอาเรื่องเลย
กระเป๋าที่คาด
<gasps> ฟังยาก แสงเข้าหน้า